ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรศรัณย์ จันทร์แก้วครับ จากคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ วันนี้ในงาน Research Expo ครั้งนี้นะครับ ทางมหาวิทยาลัยได้ ให้ผมมาเป็นตัวแทน นำเสนอการแปรสภาพเส้นใยใบอ้อย ในงานครั้งนี้ โดยการพัฒนาเส้นใยใบอ้อยนะครับ เราจะใช้ใบอ้อยที่เหลือทิ้งจากการเกษตร ปกติเนี่ยชาวบ้านจะเผาและทำลายใบอ้อย แล้วทีเนี้ยเราก็มีความคิดจะเอาใบอ้อยเนี่ยมาต่อยอดแล้วก็เพิ่มมาเป็นสินค้าให้กับชุมชนครับ โดยเราทำตั้งแต่ปี หกหนึ่ง แล้วก็ได้ทุนวชในปี หกห้า แล้วก็ กลุ่มชาวบ้านที่เราแม่ๆที่นำมาวันนี้นะคือกลุ่ม บ้านหนองโกวิท จังหวัดสระแก้วครับ ครับ อันนี้คือเป็นการแปรรูปจากเส้นใยใบอ้อย เป็นใบอ้อยที่ผสมผสานกับฝ้ายประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในงานวิจัยเราสามารถผสมได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเหมาะไปทำรองเท้าเป็นของเครื่องตกแต่งบ้าน แล้วก็เครื่องประกอบการแต่งกายครับ ปกตินะครับ ใบอ้อยเนี่ยสดๆเนี่ยยี่สิบ ประมาณ สิบ กิโลเนี่ยนะครับ เราจะได้ใยอ้อยแบบนี้ หนึ่ง กิโล แล้วก็ถ้าเกษตรกรคนไหนนะครับ สนใจอยากผลิตเส้นใยใบอ้อย แล้วก็ส่งจำหน่ายให้กับมหาวิทยาลัยหรือว่าให้กับผมนะครับ ติดสามารถติดต่อมาได้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น ติดต่ออาจารย์ศรัณย์ จันทร์แก้วได้เลยครับ